นี่ครับประกับข้อเหวี่ยงครับหลุดออกมาอยู่ข้างนอกเลยนะครับ คันนี้นะครับตอนแรก ลูกค้าโทรมาแจ้งนะครับบอกว่าดังตุ๊บแล้วก็น้ำมันเครื่องกระจายนะครับ เราสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นที่โซ่นะครับเปิดมาดูโซ่ไม่ขาดนะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องครับ กระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ คันนี้เราเคยเตือนไปแล้วนะครับว่าโซ่มันหย่อนมากแล้วนะครับแต่ลูกค้าขอไปใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอน เมื่อกี้ลงไปดูข้างล่างเจอแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน็อตข้อหลุดนะครับ เราก็ไปเจอเป็นน็อตข้อหลุดนะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ประกับข้อเหวี่ยง ออกมาอยู่ข้างนอกเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะน็อตขาดนะครับน็อตข้อขาดนะครับแล้วก็ ทำให้มัน ฟาดโดนแข้ง ไอ้ก้นอ่างแตกนะครับน้ำมันเครื่องก็เลยกระจายเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ประกับข้อเหวี่ยงนะครับ ออกมายิ้มอยู่ข้างนอกเลยนะครับ นี่ครับ ต้องระวังให้ดีนะครับไอ้เรื่องน็อตข้อนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าใช้บูทเยอะเกิน limit ของมันอ่ะมันก็จะขาดนะครับมันจะยืดก่อนนะครับยืดก่อนแล้วก็มันก็จะขาดนะครับ พอมันขาดก็ฟาดกระจายหมดนะครับ บูทนาวล่าน็อตข้อนาวล่าบูทมันรองรับได้ไม่เกิน30 35 30อะครับเพราะเดิมๆมัน เดิมๆก็ทำมารองรับแค่20หน่อยๆนะครับ20นิดๆนะครับ เราการมีการปรับจูนปรับบูทเปลี่ยนโบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมให้ได้ไม่เกิน30 35นะครับบูทนะครับถ้าเกิดน็อตข้อเดิมนะครับที่ใครยังไม่ได้เปลี่ยนน็อตข้อนะครับ ถ้าเปลี่ยนน็อตข้อขนาดเดิมแต่เปลี่ยนเป็นน็อตซิ่งแล้วก็ประมาณ40นะครับได้ประมาณ40นะครับ มันจะได้น็อตมันก็จะได้ประมาณ40นะครับ นี่เรามาเช็ค mark ก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็ค mark ว่า mark ตรงไหมนะครับ ตอนแรกคิดว่าโซ่ขาดนะครับ mark ตรงอะ mark ตรง mark ตรง
mark ตรง
mark ตรงอยู่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับโซ่นะครับอันนี้น็อตข้อยืดแล้วก็ขาดนะครับ นี่ไม่เกี่ยวกับโซ่นะครับ ไอโซ่ขาดก็สำคัญเหมือนกันครับน่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าโซ่ขาดก็พังหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โซ่ขาดก็วาล์ว ลูกสูบพวกนี้ครับไปหมดนะครับ โซ่ขาดคาเครื่องนะครับอันตรายมาก
โซ่หย่อน
อันนี้เราบอกลูกค้าไปแล้วตอนแรกว่าโซ่มันหย่อน ลูกค้ายังไม่เปลี่ยน แล้วก็อันนี้ไปน็อตข้อนะครับอันนี้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับโมน่าจะเปลี่ยนไส้แล้วก็เปลี่ยนโครงหลังนะครับเป็นโมนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้บูทเท่าไหร่นะครับ พยายามคลองบูทไว้นะครับบูทอย่าให้เกิน30นะครับน็อตเดิมนะครับ ถ้าเปลี่ยนน็อตซิ่งก็40 45ได้นะครับแต่เป็นถ้าเปลี่ยนขยายน็อตให้ใหญ่ขึ้นเลยเป็นน็อตขยายเปลี่ยนไซส์นะครับอันนั้นก็ตามสบายแล้วครับอันนั้นถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วก็มันก็จะไม่ขาดแล้วนะครับ บูท40 50ได้นะฮะแต่ อันนั้นต้องไปมันจะไปช้ำที่ ก้านสูบนะครับก้านสูบชอบโค้ดนะครับถ้าเกิดบูทเยอะๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนก้านซิ่งนะครับ การมันก็จะไปหนักที่ก้านสูบแทนนะครับถ้าเราเปลี่ยนน็อตให้มันแข็งแรงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของน็อตข้อขาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ